แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 9 กันยายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวดีกัน 1 ตุลาคม 2566 เพิ่มเงินค่าตอบแทน กำนัน-ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบให้ได้รับเพิ่มนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เพิ่มเงินค่าตอบแทนกำนัน-ผู้ใหญ่บ้าน หมอประจำตำบล ฝ่ายปกครอง มีผล 1 ตุลาคม 2566 ล่าสุดเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่ง และเงินอื่นๆ ให้แก่กำนัน-ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคม ค่าครองชีพ และทัดเทียมกับค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่รัฐอื่นๆ รวมทั้งสมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เดียวกันด้วยนะคะ อัตราเงินตอบแทนที่ปรับขึ้นแต่ละตำแหน่ง โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะคะ มีดังนี้ 1. กำนันให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาท ผู้ใหญ่บ้านให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาท 1. กำนันให้รับเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาท 2. ผู้ใหญ่บ้านให้รับเพิ่มอีกคนละ 2,000 บาท 3. แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ 1,000 บาท แจ้งข่าวดีมีผล 1 ตุลาคม 2566 นะคะ เพิ่มเงินค่าตอบแทนกำนัน-ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ มีผล 1 ตุลาคมนะคะ